มาเด้อค่ะ มากินขนมจีนน้ำยาป่าใส่กะทิ อกไก่ แล้วก็มาลองสิลองกินกับสะเดามันสิเข้ากันบ่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ก็จะมีถั่วงอกกะหล่ำปลีค่ะ ก็จะมีลูกชิ้นไก่แล้วมีไข่หนึ่งฟองนะคะ มาเด้อค่ะ มากินกันค่ะ เผ็ดตายบ่เรื่องเหมือนเดิมเด้อค่ะเด้อ คนเรียบร้อยใส่พริกเพิ่มเติมไปแล้วค่ะ มาค่ะ มากินกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะมื้อนี้มากินขนมจีนน้ำยาป่า ก็จะมีอกไก่น้ำยาป่าเก่านั่นแหละค่ะ แต่มื้อนี้กินกับขนมจีนบ่ได้กินกับอุด้งค่ะ แล้วก็จะมีอกไก่ ลูกชิ้นไก่ แล้วก็สิมากินกับสะเดาสิเข้ากันบ่แต่ว่าก็สิมีผักก็คือ คนเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่พริกเพิ่มเติมมีไข่หนึ่งใบจะมีถั่วงอกกับกะหล่ำปลีนะคะ มาค่ะ อิตาดากิมัสมาเด้อค่ะ มาค่ะมา โอ้ยมาต่อค่ะแซ่บขนาดเผ็ดตายบ่เรื่องค่ะโอ้ยมาค่ะมากินยำแต่ก็แซ่บยำนั้นค่ะ ลูกชิ้นไก่นะคะเฮ็ดเองทำเองนักเลงพอแล้วก็ถ้วยชามใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลีหรอกระดอกกระเดียมีกระหล่ำกับถั่วงอกแล้วก็จะมีผักเสริมแอมอยู่นะคะแล้วลองกินกับสะเดาเบิ่งนี่เข้ากันบ่มันก็ขมอำลำใส่กันบ่กินดีกว่า <laughs> บ่คือผักอย่างอื่นมาใส่ดีกว่าค่ะโอ้แต่ก็แซ่บเด้แล้วแต่ผู้มักนะของแซ่บอยู่กับผู้มัก ต่อค่ะ ชามใหญ่ขนาดค่ะ ตัวใหญ่ๆ เบียร์มาผักแอม ขนมจีนน้ำยาป่า ถ้าไม่ได้ผักมีรสชาติกลิ่นแบบแรงๆ มันก็จะบ่ค่อยแซ่บอะค่ะ แต่บ่แค่เท่านี้ก็แซ่บอะค่ะ แซ่บแฮง อร่อยมาก แซ่บมาก แซ่บแฮง ลูกชิ้น น้ำยาอกไก่นะคะ อ่ะ กินกันต่อ ขมอำลำ ก็แซ่บอยู่เนี่ย เขาบอกว่าผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บค่ะ ลวก บ่ลวกเด้ สดค่ะ ค่ะ ต่อค่ะ ชามใหญ่ขนาดเลยค่ะ ใหญ่ ว่าคุณพิงเป็นคนอ้วนเด้ ตัวใหญ่มาก ชามใหญ่ส่ำตัวค่ะ แซ่บ ขมอำลำแซ่บแบบ เหมาะกับคนมักกินขมเด้อค่ะ โอ้ย เผ็ด แซ่บเผ็ดค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยเฉยเข้ากันเฉยค่ะ แซ่บ เฮ้ย อร่อยเฉย แซ่บเฉยค่ะ แซ่บขนาดค่ะ โอ้ย เผ็ด ขมอำลำเผ็ดเข้ากันขนาด มาค่ะ มา ครับ ก็เคยเพิ่งกินเนี่ยค่ะ สะเดากับขนมจีนน้ำยาป่า ใส่กะทิค่ะ เผ็ดจนสิลืมหูลืมตาไปเลยแต่มีความสุขเลยค่ะ แซ่บเป็นคนมักกินเผ็ดค่ะ มันก็เลยแซ่บ ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บค่ะ แซ่บค่ะแซ่บแน่ ลูกชิ้นไก่ก็อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บค่ะ คำใหญ่ก็ สะเดากำพร้า แช่น้ำ เบิดมื้อ ถึงฟื้นคืนชีพ แห้งขนาด ต่อค่ะ แซ่บเผ็ดตายบ่เรื่องค่ะ โอ้ เส้นขนมจีนเขาเจ้าเหนียวนุ่ม แซ่บขนาดค่ะ คำใหญ่อีกแล้ว ใหญ่ทุกคำละค่ะ แซ่บค่ะ เผ็ดตายบ่เรื่อง อร่อยแบบจุกๆ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เก็บกินผักที่มันมีกลิ่นค่ะ ให้มันได้อรรถรสในการกิน ขนมจีนน้ำยาป่า ก็ค่ะ ชามเบ้อเร่อเบ้อร่าเบิดแล้วเด้อนี่ค่ะ เบิดแล้วเด้อค่ะ ขนมจีนหมด เผ็ดแซ่บอร่อย โอ้ย เผ็ดตายบ่เรื่องของแท้ก็แซ่บแซ่บค่ะ น้ำที่ซดคือสิบ่ไหวละ อร่อยมากค่ะ แซ่บมากค่ะ เผ็ดมากค่ะ ค่ะ EP นี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นพลังกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ